สวัสดีครับ ในเมื่อรอบที่แล้วผมได้จัด tier list ของตัวละครไปแล้ว ทีนี้ก็ต้องมี tier list ปืนด้วยไง จะได้ครบเครื่องว่ามันมีกระบอกไหนน่าจับตามองน่าใช้ กระบอกไหนเก่ง กระบอกไหน meta ในซีซั่นที่ 26 นี้บ้าง ก็ไปเริ่มกันเลยสำหรับใครที่เล่น Apex Legends อยู่และต้องการเติมเหรียญผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมเจ้าใหญ่สะดวกเติมไวปลอดภัย 100% ให้บริการมาแล้วมากกว่า 100,000 ออเดอร์ แถมตอนนี้เขามีโปรแรงเติมคุ้มลดหนักสูงสุดถึง 15% ถูกกว่าเติมเองแน่นอน ไม่ว่าจะเติม Apex Coin อัปเกรด Battle Pass หรือจัด skin สวยๆ จาก Collection Event ต่างๆ ได้แบบโคตรคุ้มไม่ต้องจ่ายแพง นอกจาก Apex แล้วก็มีเกมอื่นๆให้เติมอีกเยอะแยะ ไม่ว่าจะเป็น Valorant PUBG Call of Duty และอื่นๆอีกมากมายนับไม่ถ้วน บริการดีบริการไวใส่ใจลูกค้าต้อง Termcodegame เท่านั้น และก็อย่าลืมใส่โค้ด TGBZ0 เพื่อรับส่วนลด 3% สูงสุด 50 บาท ก่อนจะซื้อก็อย่าลืมใส่โค้ดกันนะครับ แต่ก่อนจะไปผมก็ต้องมาขอ recap ข้อมูลในส่วนของ Tier List ปืนกันก่อนนะว่า Tier List ปืนของผมเนี่ยมันมีอะไรบ้าง tier แรก tier ปืน Airdrop ก็คือตามชื่อเลย ปืน Airdrop ประจำซีซั่นนั้นๆก็คือจะเล่นหรือไม่เล่นก็แล้วแต่เลย แต่ว่ามันก็เป็นปืนที่เก่งและก็ดีอยู่ ไม่งั้นมันคงไม่เอาเข้าไปใน Airdrop หรอกใช่ไหมล่ะ tier SS คือ tier ปืนคู่หู duo meta ประจำซีซั่นนี้เลย จะเอามาแค่ 2 กระบอกพอ tier S คือปืนที่เก่งรองลงมาจาก meta เลย สามารถแบบสลับกันเล่นได้เลย เพราะมันก็เก่งใช้ได้อยู่ tier A คือเป็นปืนที่ใช้ได้ค่อนข้างดีเลย แต่ถ้าจะให้ดีก็ไปจับ tier S ดีกว่า tier B เอาไว้แค่เล่นสนุกสนุกพอ tier F คือขยะเอาไปเก็บ แล้วก็ผมก็จะขอไล่ไปตามประเภทของแต่ละปืนเลยนะ ตั้งแต่ SMG Assault Rifle Marksman LMG Sniper Pistol ลูกซอง ผมก็จะขอทำการไล่ไปเลยละกัน แล้วก็ในส่วนของ Tier SS กับ Tier S เนี่ย ผมจะเอาแค่ปืนที่เก่งๆ มาจากของแต่ละประเภทเลย งั้นก็ไปเริ่มกันเลย tier แรกเลย tier ปืน Airdrop ตอนนี้ปืน Airdrop ก็มีอยู่ 3 กระบอก ก็จะมีในส่วนของ P2000 Triple Take Kraber ก็จะมีอยู่ 3 กระบอกนี้ก็สามารถเลือกหยิบเลือกใช้กันได้เลย แล้วก็ในส่วนของปืน Airdrop เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ตอนบอก tier list ก็คือแม่งเป็นปืนที่แบบปืนที่ดีแล้วก็เป็นปืนที่เก่งอยู่แล้ว ถ้า Airdrop ตกลงมาอย่างเงี้ยเราก็แบบสามารถเลือกที่จะแบบเปลี่ยนเล่นได้เลย อย่าง P2000 คู่เนี่ย hip fire ก็ดียิงแม่น damage นัดละตั้ง 25 damage แล้วก็ reload กระสุนโคตรไว ในส่วนของ Triple Take เนี่ยก็คือยิงแรงโดนง่าย ยิงกระสุนออกเป็น 3 นัดแล้วก็ยิงแรงด้วย แล้วก็ในส่วนของท้ายเกมเนี่ยข้อดีของ Triple Take ก็คือสามารถเปลี่ยนเป็นลูกซอง เอาไปยิงแบบใกล้ๆได้เลย bump ใส่หน้าได้เพราะมันยิงแฉกกระจายนั่นเอง แล้วก็กระบอกสุดท้ายก็คือ Kraber ก็คือเป็น sniper ที่แรงที่สุดในเกมอยู่แล้วเพราะมันอยู่มาตั้งเกมเปิดนั่นเอง ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ SMG Alternator ผมให้ B พอ ก็สำหรับ Alternator เนี่ยก็เป็นปืนที่มีอัตราการยิงที่แบบค่อนข้างที่จะแบบช้าสำหรับในส่วนของ SMG นะ แล้วก็เป็นปืนที่แบบ damage ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ผมว่า แต่ว่ามันก็เป็นปืนที่แบบยิงง่ายอยู่ มันไม่ค่อยดีดเท่าไหร่ ส่วนใหญ่กระสุนเนี่ยมันจะดีดออกซ้ายออกขวาทำให้เราแบบคุมง่าย แล้วก็สำหรับตัวผมในตอนนี้ก็เป็นแค่ใช้ปืนถือของก็พอ แล้วก็รอวันที่มันมี Disruptor แล้วกันถึงจะเก่ง Hop Up ที่สามารถยิงเข้าเกราะแรงขึ้น เรามี Hop Up นี้เลย Prowler ผมให้ B เหมือนกัน สำหรับตัวของ Prowler เนี่ยก็อยู่ด้วยกันเลยในส่วนของ Tier B ถึงแม้ว่าตอนนี้จะมี Select Fire มาแล้วก็ตาม แต่ว่าตัวของ Prowler เนี่ยมันก็ต้องแบบเล่นจากโหมด Burst ไปก่อนถึงเราจะปลดล็อก Hop Up ซึ่งตอนที่มันเป็นโหมด Burst ในตอนนี้มันค่อนข้างจะแบบยิงยากไปนิดนึง แล้วก็ข้อดีสำหรับในส่วนของ Prowler เนี่ยก็คือมันเป็นปืน SMG ที่แบบกระสุนเยอะมากๆ อย่าง แม็กม่วงเนี่ยก็ตั้ง 35 นัดเลย แต่ถึงอย่างนั้นผมก็ยังคงให้ Tier B R99 สุดที่รักของผมเลยปืนนี้เอาไปเลย Tier S เป็นสุดที่รักของผมจะไม่ Tier S ได้ไง ก็สำหรับ R99 เนี่ยก็เป็นปืนที่แบบอัตราการรั่นกระสุนเนี่ยค่อนข้างที่แบบเร็วมาก เร็วแบบเร็วโคตรๆอ่ะแบบน่าจะเร็วที่สุดในเกมตอนนี้แล้วลูกศัตรูตายได้แบบโคตรไว ถ้าแบบยิงแม่นๆหน่อยนะ แต่ถ้าเกิดแบบไม่ใส่แม็กหรือไม่มีแม็กหน่อยเนี่ยปืนมันก็จะแบบโง่ๆหน่อย แต่ก็คือผมว่าแม็กฟ้าเนี่ยมันหาได้อยู่แล้วจากการที่เราอัพ Arsenal Light มันก็เก่งแล้วแค่มีแม็กฟ้าเนี่ยสำหรับตัวของ R99 ซึ่งตัวปืนของมันเนี่ยก็เป็นปืนที่นั่นแหละ รูดเร็ว ปิด damage ไว DPS เร็ว ก็คือมันเร็วมากในการรูดครั้งหนึ่งถ้าเกิดเรายิงโดนศัตรูทุกนัด one mag ได้ ต่อมาโวล โวลเนี่ยผมให้อยู่ที่ Tier A เลยนะ สำหรับซีซั่นนี้ ก็สำหรับโวลเนี่ยก็เป็นปืนที่แบบแรงดีดน้อยมาก พอๆกับ Alternator เลยแบบไม่ต้องคุมเยอะด้วยความที่มันเป็นปืนจากกระสุน Energy ด้วย อัตราการยิงก็แบบกลางๆ ไม่ได้ช้ามาก แถมกระสุนก็ค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ว่ามันก็รูดไม่มันเท่า R99 ผมก็เลยให้อยู่ที่ Tier A พอ แต่ว่ามันจะดีมากๆเลยตอนที่แบบเป็นแม็กม่วง แล้วก็ปลดล็อก hop up แล้ว กระสุนตอนนั้นเนี่ยมันจะแบบเยอะขึ้นไปอีกนะ แล้วก็แบบยิงได้แบบโคตรนิ่ง ถือว่าเป็นอีกปืนที่น่าใช้มากๆเลย แล้วก็กระบอกสุดท้าย Kar สำหรับ Kar เนี่ยผมก็ให้ Tier A เหมือนกัน ก็สำหรับตัวของ Kar เนี่ยหลายๆอย่างมันค่อนข้างที่แบบเหมือน R99 มากๆ ไม่ว่าจะเป็นรูดไว ยิงเร็ว กระสุนก็เยอะกว่านิดนึง damage ก็พอๆกัน DPS พอๆกัน แต่ว่า Kar มันไม่ใช่ปืนลูกรักผมไง ผมก็เลยให้ Tier A พอ แต่ว่าเวลา Kar เก็บกระสุนเนี่ยข้อแตกต่างสำหรับ R99 เลยก็คือ เวลาเราใช้กระสุน Heavy เนี่ยต่อ stack นึงเนี่ยเราจะเก็บได้แค่ 60 นัด ส่วนถ้าเกิดเราเปลี่ยนไปใช้กระสุน light เนี่ยเราก็ใช้ได้ถึง 72 นัด ซึ่งถ้าเกิดไปเล่นกระสุน light เนี่ยผมก็ไปเล่น R99 มากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกใช้กระสุน Heavy หรือกระสุน light เนี่ยมันก็จะมีผลต่อการใช้ Kar ด้วย เพราะมันเก็บกระสุนไม่เท่ากันนั่นเอง ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ Assault Rifle ก็กระบอกแรกสำหรับปืน Assault Havoc ผมให้ Tier S เลย ซึ่งผมบอกได้เลยว่า Havoc เนี่ยแม่งเป็นปืนที่แบบดีมากเก่งมาก น่าจะเก่งแบบที่สุดในสำหรับปืน Assault ในตอนนี้แล้ว ซึ่งผมก็อยากให้ทุกคนได้ไปลองเล่นลองใช้ดู ด้วยความที่แบบว่าปืนแม่ง damage โคตรแรง hip fire ก็แบบใช้ได้อยู่ แล้วก็กระสุนก็กลางๆนะก็แบบพอจะเยอะอยู่ แต่ว่าปืนของมันเนี่ยจะต้องใช้ความชำนาญแล้วก็ความเคยชินในการยิงนิดนึง เพราะว่าปืนมันมีแรงถีบค่อนข้างที่แบบเยอะมาก แล้วเวลาในการยิงของมันเนี่ยมันจะหน่วงนิดนึงก่อนที่กระสุนมันจะออกไป ถ้าเกิดเราไม่มี Hop Up Turbo Charger นะ ซึ่งการที่เราจะปลดล็อก Hop Up มันเนี่ยก็แต้มมันก็ใช้เยอะอยู่เหมือนกันตั้ง 600 แต้ม แต่ว่าระหว่างทางก่อนที่มันจะไปปลดล็อก Hop Up ได้เนี่ยมันก็เก่งอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดยิ่งปลดล็อก Hop Up อีกเนี่ยแม่งก็คือยิ่งเก่งไปอีกแล้วก็ใช้ของแต่งน้อยมากๆด้วย แค่ 2 ชิ้นเองก็คือแค่มีแค่แม็กกับ stock แค่นี้เลยก็เก่งแล้ว Flatline เนี่ยผมให้ B พอ สำหรับตัวของ Flatline เนี่ยอันนี้ก็คืออยู่แค่สนุกสนุกพอนะ เพราะว่าล่าสุดที่ผมได้เล่นแบบมันสนุกสนุกจริงๆเนี่ยก็แค่อีเวนต์ Wild Card รอบที่แล้ว นั่นแหละคือสนุกที่สุดของผมแล้วสำหรับ Flatline ส่วนที่เหลือเนี่ยก็แม่งก็เป็นปืนที่แบบคุมยากมาก กระสุนแม่งเบ้ออกซ้ายเบ้ออกขวาแบบโคตรเยอะแล้วก็โคตรดีดแต่ว่าปืนมันก็ค่อนข้างจะแบบแรง แต่ว่ามันก็มีดีแค่นี้เลยสำหรับ Flatline Hemlok เนี่ยผมอยู่ให้ Tier A เลย ดีกว่า Flatline เยอะ ก็สำหรับตัวของ Hemlok เนี่ยก็เป็นปืนที่ burst ดีปืนหนึ่งเลยนะ แต่ว่าก็ยังยิงช้าอยู่ดี เวลาที่จะเอาไปดวลกับคนอื่นระยะกลางระยะใกล้อย่างเงี้ย ปืนมัน burst ทีละ 3 นัดเอง แล้วก็แบบกว่าจะคลิก burst ได้แต่ทีละนัดเนี่ยเราต้องคลิกเองทุกนัด ไม่เหมือนกับ Nemesis ที่เราสามารถกดคลิกค้างไว้ได้ แต่ว่าถ้าเกิดเราจะสู้กับคนอื่นได้เนี่ยระยะนี้นะระยะใกล้ระยะกลางเนี่ยก็คือต้องไปปลดล็อก hop up ก่อนถึงจะแบบพอถูๆไถๆไปได้นิดนึงเพราะมันมี gun shield มาให้นั่นเอง ก็เอาไปลองกันดูได้นะ R301 ผมให้ B เลย สำหรับข้อดีของ R301 ในตอนนี้ก็คือแม่งมีดีที่แบบยิงง่ายอย่างเดียวเลย แล้วก็มี Hop Up Gun Shield มาให้เล่นแบบพอแบบสู้กับปืนอื่นได้นิดนึง แต่ถ้าเกิดจะให้เลือกเล่นเนี่ยผมไปถือปืนหยิบของให้ Spitfire ดีกว่าเยอะ ดีกว่าเยอะเลย ถ้าจะให้เล่น R30 แล้วก็กระบอกสุดท้ายของ Assault Nemesis ผมให้ Tier A ก็สำหรับ Nemesis เนี่ยแม่งก็คือ burst ได้ดีกว่า Hemlok นิดนึง ตรงที่ว่ามันเพิ่มอัตราการยิงได้ แล้วก็มันก็กดค้างได้ตอนที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้เลย แต่โดยรวมแล้วเนี่ยแม่งก็คือไม่ต่างกัน เพราะว่าถ้าจะสู้กันเนี่ย Hemlok แม่งก็มี gun shield ส่วน Nemesis แม่งก็มี burst ได้รัวกว่า ก็จะประมาณนี้แหละ Nemesis กับ Hemlok ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ LMG Devolution ผมให้ Tier A เลย ก็สำหรับตัวของ Devo เนี่ยผมก็ยังมองว่ามันยังก็เล่นได้ดีอยู่นะ แต่ว่าอาจจะต้องปลดล็อก hop up นิดนึง แล้วก็ของแต่งเนี่ยค่อนข้างที่แบบใช้เยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นจุกแม็กแล้วก็ stock แล้วก็ต้องปลดล็อก hop up ได้ด้วย แล้วก็ก่อนหน้าเนี่ยมันค่อนข้างที่แบบโดน nerf มาเยอะมากๆแล้วสำหรับซีซั่นก่อนหน้านี้ที่มันเคยเก่งๆ แต่สำหรับตอนนี้ถ้าเกิดจะให้เล่น Devo เนี่ยผมไปหยิบ Havoc มาเล่นจะดีกว่าใช้ของแต่งน้อยกว่าด้วย แล้วก็เก่งตั้งแต่ยังไม่มี hop up เลยประมาณนี้แล้วกัน L Star ผมให้ Tier B L-Star เนี่ยก็เป็นอีกปืนหนึ่งที่เคยเก่งมากๆในอดีตตั้งแต่สมัยซีซั่นที่ 24 แล้วที่ผมเคยจัดไว้ แต่ว่าตอนนี้แม่งก็คือโดน nerf มาหมดแล้ว ก็คือปล่อยให้มันอยู่ที่อาร์เซนอลหรือไม่ก็ปล่อยไว้ให้มันอยู่ที่พื้นพอ อย่าไปเก็บมันมาเล่น นอกจากจะไม่มีปืนให้ใช้จริงๆ เพราะว่าปืนแม่งคุมก็ยาก กระสุนแม่งก็ส่ายเป็นวงกลมเลย ยิง hip fire แม่งก็ไม่ค่อยจะโดนเพราะกระสุนแม่งออกซ้ายออกขวาออกบนออกล่างหมด ยิงไกลๆก็อาจจะแบบพอนิดนึง แต่ก็ยังคงยิงยากอยู่ดี เพราะมันส่ายมาก นี่แล้วก็ทีเด็ดเลย Spitfire ที่ผมบอกให้ใช้ของแต่ง R301 มาถือ ก็ต้อง Tier S อยู่แล้ว ก็สำหรับตัวของ Spitfire เนี่ยก็เป็นปืนที่แบบยิงง่าย คุมง่าย แล้วก็เป็นปืนที่กระสุนเยอะมากๆในตอนนี้ ไม่ว่าจะยิง hip fire หรือยิงอะไรอย่างเงี้ยคือแบบแม่งสแปมได้รัวเลย ยิ่งถ้าเกิดแบบปลดล็อก hop up ไปอีกนี่กระสุนแม่งก็แบบยิ่งแบบเยอะขึ้นไปอีก แล้วก็ยิงนิ่งด้วย hop up Graffiti เนี่ยมันทำให้กระสุนเยอะแล้วก็ยิงนิ่งด้วย ผมถึงให้ R301 เนี่ยมาถือของให้ Spitfire ดีกว่าเยอะ แล้วก็คือตัวของ Spitfire เนี่ยแม่งสามารถเพิ่มความแบบกวนส้นตีนไปได้อีกก็คือให้ไปหา Infinity Ammo Amp มาเล่น คือแม่งสามารถใส่ scope คูณ 3 ยิงสแปมแบบไม่ต้องกลัวกระสุนหมดได้เลย ก็ไปลองเล่นกันได้ กระบอกสุดท้ายสำหรับ LMG Rampage เนี่ยผมให้ Tier A เหมือนกัน ก็สำหรับ Rampage เนี่ยมันก็ยังคงเป็นปืนที่แบบแรงมากๆอยู่นะสำหรับในส่วนของ LMG เนี่ยแม่งตั้ง 29 damage เลยนะ แต่ว่าปืนของมันเนี่ยจะต้องเติมไฟแบบนิดนึงถึงจะเก่ง ถ้าเกิดแบบไม่เติมไฟเนี่ยจังหวะการยิงมันค่อนข้างที่แบบช้ามากๆ มันเลยทำให้เวลา tracking เวลายิงอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเราไม่ชินเวลาชาร์จไฟเนี่ยมันจะยิงโดนยากมากๆ ก็เป็นปืนที่ยังดีอยู่แล้วกัน ทั้งดีทั้งแรง แค่เงื่อนไขเดียวก็คือชาร์จไฟให้ได้ตลอดเวลา ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ Marksman กระบอกแรกเลย G7 สุดยอดปืน meta ที่แบบโคตรเก่งในตอนนี้ ที่ผมจะไม่เอามาอยู่ใน meta ก็ไม่ได้ เพราะว่าแม่งเก่งในเรื่องเดียวก็คือแม่งมี hop up charge ulti คือตั้งแต่ซีซั่น 24 มาจนถึงซีซั่น 26 เนี่ยที่เขาไม่ค่อยเล่นกันเพราะแม่งไม่มี hop up charge ulti จนกระทั่งซีซั่นนี้ที่แม่งปรับมาให้มี hop up charge ulti แม่งก็เลยเก่งมาก เพราะมันสามารถเอาไปเล่นแบบยิงทั้งระยะใกล้กลางไกล แล้วก็เวลายิงใกล้ๆเนี่ยแม่งก็เป็นปืนที่แบบ hip fire ค่อนข้างที่แบบง่ายมากๆสำหรับปืน Marksman นะ มันก็เลยค่อนข้างที่แบบเก่งมากในตอนนี้ เพราะมันมี hop up charge ulti เนี่ยถ้าเกิดซีซั่นหน้าเนี่ยเขา nerf เอาออกไปแล้วเนี่ยมันก็จะตกกระป๋องแล้วประมาณนี้แล้วกัน 30 30 Repeater ผมก็ให้อยู่ที่ Tier A แล้วกัน ก็สำหรับปืน 30 30 Repeater ในตอนนี้มันก็ยังเล่นได้ดีอยู่ ถึงแม้ว่ามันจะโดน nerf ไปหนักมากๆจาก damage ในการยิง headshot ในซีซั่นนี้ แล้วก็โดน nerf ในส่วนของ hop up ด้วยที่มันจะต้องใช้แต้มเยอะขึ้นจากซีซั่นที่แล้วมากๆ แต่ว่ามันก็ยังคงที่แบบเป็นปืนที่แบบยิงง่ายกระสุนตรงเป้าต่างกับ G7 ที่แบบมันจะส่ายๆหน่อย ซึ่งถ้าเกิดใครไม่ใช่สายยิงเข้าหัวเนี่ยก็คือยังเล่นได้อยู่นะ เพราะว่า damage ในการยิงเข้าตัวเนี่ยแม่งก็ยังแรงเท่าเดิม ก็ถือว่ายังดีอยู่สำหรับคนที่จะหา Marksman มาใช้ แล้วก็อันสุดท้ายของ Marksman Bocek สำหรับ Bocek เนี่ยก็เอาไปเลย Tier A ก็คือเป็นปืนที่ยังคงเล่นได้ดีเหมือนกัน สามารถแบบชาร์จระเบิดยิงได้อะไรประมาณนี้ แล้วก็แบบเพิ่มช่องในการเก็บของให้เราแบบเยอะมาก เพราะว่าตัวของ Bocek เนี่ยมันไม่ต้องใช้ช่องในการเก็บลูกธนู แต่เพราะมันไม่ใช้ช่องในการเก็บลูกธนูเนี่ยกระสุนที่มันมีมาให้กับตัวของธนูเนี่ยมันก็เลยค่อนข้างที่แบบน้อยมากๆสำหรับในการเอามาใช้แบบสแปมยิงศัตรูจากระยะไกลแค่ 40 นัดเองเนี่ยแม่งไม่พอสำหรับผมแน่นอน อย่างผมเนี่ยแม่งคือแม่งต้อง 120 นัดบวกๆแม่งถึงจะสแปมมันๆแต่ก็ข้อดีก็นั่นแหละเก็บของได้เยอะขึ้น ต่อมาในส่วนของ sniper นี่เลยกระบอกแรกตัวเจ้าปัญหา ผมให้ Tier S เลย สำหรับปืน Charge Rifle เนี่ยแม่งเป็นปืนที่แบบเก่งมากๆในส่วนของ sniper ในตอนนี้ คือแม่งแบบเป็นปืนที่น่ารำคาญมาก โดยเฉพาะถ้าเกิดตอนที่แบบปลดล็อก hop up ได้แล้ว คือแม่งแบบยิงได้แบบโคตรรัวโคตรแรง แถมแม่งแบบยิงยิ่งไกลยิ่งแรงอีก คือเวลาลง rank อย่างเงี้ยถ้าเกิดไปเจอพวกตี้ rifle charge แบบยิงไกลๆอย่างเงี้ยแม่งคือแบบน่ารำคาญมากนะสำหรับผม แม่งก็เลยเป็นปืนที่หา kill เกี่ยวง่ายแบบมากๆในตอนนี้ Sentinel ผมให้ A สำหรับตัวของ Sentinel เนี่ยก็เป็นปืนที่ดีกระบอกหนึ่งเลย สามารถเลือกหยิบมาเล่นได้เลย แต่ว่าปืนมันเนี่ยต้องชาร์จยิง แต่ถ้าเกิดชาร์จยิงได้เนี่ยมันก็คือแรงละประมาณนี้แหละ แล้วก็ Longbow ผมให้ Tier F เลยตอนนี้สำหรับผม คือถ้าเกิดจะไปเล่น Longbow จริงๆเนี่ย คือผมว่าไปเล่น 30-30 Repeater ดีกว่าเยอะเลย RE 45 Burst ผมให้ Tier S เลย สำหรับ RE เนี่ยในซีซั่นที่ 26 ตอนนี้มันยังเป็นปืนที่เป็นเวอร์ชัน Energy อยู่ ตอนนี้ก็ยังคงเก่งอยู่นะ แต่เงื่อนไขเดียวก็คือแม่งจะต้องเป็นแม็กม่วงถึงจะเก่งมากๆแล้วก็ RE เนี่ยมันดีตรงที่ว่าใช้ของแต่งน้อยด้วย แล้วก็ hip fire ดี แล้วก็เวลา ADS เวลาเข้า scope แล้วก็เวลาเคลื่อนที่อย่างเงี้ยด้วยความที่มันเป็นปืน pistol เนี่ย speed มันจะไม่ตก มันก็เลยทำให้เวลาเราวิ่งชาร์จวิ่งอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างจะแบบเร็วอยู่ ก็สำหรับ Wingman เนี่ยผมให้ Tier B เอาเป็นว่าสำหรับผมเนี่ยผมมอง Wingman โบนะ ใครจะว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยสำหรับผมผมมอง Wingman โบเพราะว่าแม่งยิงทีละนัดแล้วก็ใครอยากเท่ก็เล่นเลย เพราะตอนนี้แม่ง 50 damage อยู่ค่อนข้างจะแบบใช้ได้อยู่ แล้วก็สุดท้ายลูกซอง EVA 8 ผมให้ Tier B ก็สำหรับ EVA 8 ในตอนเนี้ยมันค่อนข้างที่แบบเบามากๆ แต่เราก็เข้าใจได้นะว่าเพราะว่าซีซั่นก่อนหน้าเนี้ยมันค่อนข้างที่แบบเก่งเคยเก่งมาก่อนแล้ว แต่ว่าข้อดีก็คือในตอนนี้กระสุนมันค่อนข้างที่แบบโคตรเยอะ แล้วก็ยิงได้แบบโคตรรัว ถ้าเกิดเล่นสนุกๆเนี่ยก็ได้ แต่ว่ามันเบามาก Mastiff ผมให้ Tier A ก็สำหรับ Mastiff เนี่ยก็เป็นปืนที่แบบค่อนข้างที่แบบยิงได้รัวมากๆ พอๆกับ EVA 8 เลยในตอนนี้ถ้าเกิดเป็นโบว์ม่วงอะนะ แล้วก็กระสุนค่อนข้างจะแบบเกาะกลุ่มด้วยเวลาที่แบบยิงเข้า scope แล้วก็เป็นปืนที่แบบสามารถรีกระสุนไปยิงไปได้ มันก็เลยทำให้เป็นปืนที่แบบดีมากๆ โมเซมบิก เอาไปเลย tier B ก็เป็นปืนคู่บ้านคู่เมือง Apex อีกกระบอกหนึ่งเอาเป็นว่าเป็นปืนมีมในเกมแล้วกัน เล่นสนุกสนุกพอตอนนี้ยังไม่เคยไปเก่งเลยนะ แล้วก็กระบอกสุดท้าย PK สุดยอดปืน meta ที่แบบโคตรรัวโคตรแรง ก็สำหรับปืน meta เนี่ยแม่งคือสุดยอดของ meta ปืนลูกซองในยุคนี้แหละที่เป็นคู่หูกับปืน G7 ซึ่งตัวของ PK เนี่ยแม่งแบบเป็นปืนที่ยิงได้แบบแรงมากๆ ทั้งระยะใกล้ระยะกลางระยะไกลคือแม่งแบบโคตรแรงสูงสุด damage อยู่ที่ 108 แล้วก็ด้วยความที่ปืน PK เนี่ยแม่งสามารถ choke ยิงซูมยิงได้ มันก็เลยทำให้กระสุนเกาะกลุ่มมากๆเลย ไม่ว่าจะยิงระยะใกล้กลางไกลเนี่ยแม่งคือสามารถยิงได้ดีมากๆ แต่ว่าถึงจะเป็นปืนที่ดีขนาดไหนเนี่ยแต่สำหรับตัวผมเองนะก็คือแม่งจะต้องใช้ความสามารถในการยิงระดับหนึ่งเลย เพราะว่าถ้าเกิดยิงไม่โดนเนี่ยแม่งก็คือว่าวไปเลย แต่ว่ามันก็เป็นปืนที่เก่งอีกกระบอกหนึ่งเลย อย่างที่ผมยิงบ่อยๆเนี่ยนัดแรกแม่ง108นัด2 10 20 30อย่างเงี้ยแม่งจะไปยิงใครตายได้ผมถามจริง ผมก็เลยไม่ค่อยเล่น PK เท่าไหร่แล้วก็ไปเล่นปืนกลที่มันมีความเสถียรแล้วก็ยิงง่ายมากกว่า ก็จะประมาณนี้แล้วกันสำหรับ PK ก็จะประมาณนี้เลยสำหรับ tier list ปืน meta ของผมในซีซั่นนี้ ก็คือ tier SS แล้วก็ tier S เนี่ยแม่งเป็นปืนที่ผมได้หยิบค่อนข้างที่บ่อยจริงๆสำหรับซีซั่นนี้แล้วก็เพิ่มเติมก็คือสำหรับ2 tier นี้ก็คือสามารถสลับเล่นกันได้เลย อย่างตัวผมเองเนี่ยก็คือจะถือปืน G7 เป็นหลัก แล้วก็อีกกระบอกนึงเนี่ยก็คือสามารถสลับได้เลยใน tier S เพราะว่า PK เนี่ยมันค่อนข้างที่แบบเสี่ยงไปสำหรับผม ตามที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้เลย เพราะว่าถ้าเกิดไปเล่นปืนกลเนี่ยมันก็ยิงง่ายกว่านะ ถ้าจะให้บอกตรงๆ ก็จะประมาณนี้แหละ ส่วนถ้าเกิดเพื่อนๆมีความคิดเห็นอะไรตรงไหนเนี่ยในส่วนของ tier list ปืนของผมเนี่ยก็มาพิมพ์พูดคุยกันได้เลย ถ้าเกิดมีอะไรขาดตกบกพร่องตรงไหนเนี่ยก็ขออภัยไว้มาณที่นี้ด้วยแล้วกันก็ขอบคุณครับ